พรานปีศาจ ตอนที่ 4ความเป็นมาของจอมพรานครึ่งปีศาจณชานเรือนพื้นไม้สักขัดมันเงาวาววับแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่และหมั่นทำความสะอาดโดยผู้เป็นเจ้าของบ้าน แม้รั้วรอบที่เป็นพุ่มชบาเขียวหนา ออกดอกแดงบ้างชมพูบ้างแซมพอให้รู้สึกงามตาจะกว้างขวาง ทว่าหมอมองสำรวจดูโดยถ้วนทีเท่าที่จะทำได้แล้ว กลับเห็นว่ามีเพียงเรือนของพรานชุ่มปลูกอยู่หลังเดียว ต่างกับบ้านอื่นที่พื้นที่จะเล็กจะใหญ่ต่างก็ปลูกเรือนของเครือญาติไม่ก็พ่อแม่พ่อตาแม่ยายให้อยู่ในอาณาเขตรั้วรอบขอบชิดเดียวกัน ที่ตรงนี้มีบ้านของพรานอยู่หลังเดียวหรอจ๊ะ หมอมองเอ่ยถามตามวิสัยคนไม่ชอบกักเก็บปกปิดความสงสัย ขณะเดียวกันก็ค้อมศีรษะเอื้อมมือรับขันน้ำดื่มใบเขืองที่พรานชุ่มยื่นให้ตามมารยาทของผู้น้อยยามรับของจากผู้ใหญ่หรือคนที่ตนเองเคารพ พรานชุ่มเห็นเช่นนั้นก็เกิดนึกชอบใจในกิริยาซึ่งเรียกได้ว่ารู้กาลเทศะของหมอหนุ่มชาวพม่าผู้นี้ขึ้นเป็นกำลัง จากที่พินิจดูเขาขี้สงสัยชอบตั้งคำถามก็จริงแต่นั่นเป็นเพราะนิสัยอันเป็นพื้นฐานของคนเป็นหมอ และต่อให้มีเรื่องใดที่อยากรู้ใจจะขาดแต่พิจารณาแล้วว่ามิบังควรถามหรือไม่เป็นประโยชน์ต่อตนหากได้รู้ หมอหนุ่มผู้นี้ไม่มีทางเลยจะเอ่ยปากตั้งกระทู้เป็นแน่ใช่แล้วละหมอ ทั่วเขตขามของรั้วชบาเนี่ยทั้งหมดเป็นที่ดินของฉัน บ้านพ่อกับแม่อยู่ห่างออกไปไม่กี่สิบก้าวเดินเท่านั้นแต่ก็เหลือแต่บ้านเปล่าๆไม่มีคนอยู่หรอกนะ เจ้าของเขาไม่อยู่นานแล้ว ส่วนที่นี่นะฉันอยู่ลำพังคนเดียว ลูกเมียไม่มีกับเขาหรอกไม่ต้องมองหา หมอมองมีการเคอะเขินเล็กน้อยที่พรานชุ่มกล่าวออกมาปานรู้ความคิดในใจตนเช่นนั้น ก้มหน้าดื่มน้ำในขันพลันให้รู้สึกสดชื่น รสหวานปะแล่มและเย็นสดชื่นอันเป็นเอกลักษณ์ของน้ำฝนเขาเคยสัมผัสมาแล้วไม่ใช่น้อยครั้ง แต่นี่ครั้งนี้เป็นน้ำขันแรกในชีวิตที่ดื่มแล้วรู้สึกกระปี้กระเป๋าราวกับได้เกิดใหม่ หลังจากจิตใจห่อเหี่ยวคิดถึงแต่เรื่องความตายที่ตนต้องเผชิญชนิดสลัดไม่หลุดจากสมองโดยง่าย น้ำมนต์นะเห็นว่าจิตใจยังไม่ดีขึ้น หน้าตาเศร้าหมองขวัญกระเจิดกระเจิงยังไม่กลับเข้าที่เข้าทางละสิทากลางคืนสะดุ้งตื่นเพราะฝันร้ายด้วยใช่ไหม พรานเป็นหมอด้วยเหรอจ๊ะยังไม่ทันได้ตรวจอาการฉันโดยละเอียดกลับบอกได้ตรงทุกประเด็นเลย หมอหม่องถามกลับด้วยความอึ้ง ทึ่งตะลึงงัน ไม่ใช่หมอไม่ใช่หมาที่ไหนหรอกฉันเองแค่เห็นว่าหน้าตาหมอหม่องดูซีดๆตาหรือก็เลิกลักมันบอกชัดว่าเป็นอาการของคนขวัญเสียอาการแบบนี้นะพวกพรานหน้าใหม่เป็นกันทั้งนั้นฉันเองก็เคยก็เลยถามดู น้ำเนี่ยดื่มเสียให้ชื่นใจมันจะช่วยให้ดีขึ้น น้ำนี่น้ำมนต์ใช่ไหมจ๊ะพรานฉันรู้สึกกระปี้กระเป๋าปานคนเพิ่งฟื้นไข้ทีเดียว พรานชุ่มยิ้มน้อยๆโคลงศีรษะเปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งยองๆเป็นชันเข่าห้อยขาข้างหนึ่งระขอบชานเรือนแล้วจึงตอบ น้ำมนต์อะไรกันเล่าหมอมันก็น้ำฝนธรรมดาธรรมดานี่แหละ บางครั้งนะคนเราก็ต้องการการศรัทธามากกว่ายาต้ม อย่างคนที่ป่วยเป็นโรคตานขโมย หาหมอสมัยใหม่ก็แล้วปัจจุบันก็แล้ว กินยาที่เป็นกระบุงโกยก็ยังไม่ดีขึ้นพอญาติหามาหาพ่อมดหมอผีให้เขาทำน้ำมนต์ไว้อาบไว้รดไม่กี่วันได้กินก็ดันหายเฉย ทั้งที่น้ำนั่นก็น้ำโอ่งน้ำฝนธรรมดาหมอเองก็น่าจะเข้าใจไม่ใช่หรือ อาการป่วยไข้จะหายได้ ใช่จากตัวยาเพียงอย่างเดียวมันต้องมีกำลังใจด้วย มันก็จริงอย่างพรานว่าละจ้ะ หมอหม่องพยักหน้าคลางเครือเห็นด้วยกับคำพูดนั้น เด็กน้อยวิ่งเล่นผ่านหน้าบ้านส่งเสียงสนุกสนานเฮฮา หนึ่งหมอยาพม่ากับหนึ่งจอมพรานเพียงแต่นั่งมอง อารมณ์เวลานั้นไม่มีสิ่งใดเจือปนนอกจากความสงบความสุขที่หมู่บ้านมอบให้ พลันน้ำใสๆเกิดไหลรินอาบแก้มหมอมอง ด้วยคิดถึงความเป็นอยู่ของบ้านเกิดตน มันแทบไม่ต่างจากที่นี่เลยแม้แต่น้อย พรานชุ่มเห็นเช่นนั้นก็เข้าใจความรู้สึกดีจึงไม่ได้กล่าวว่าอย่างไร รอให้หมอหนุ่มทำใจให้เข้มแข็งพอจะพูดคุยเสียก่อนซึ่งก็คือเขาเอ่ยปากตั้งกระทู้นั่นเอง พรานจ๊ะไอเรื่องที่ว่า พรานเป็น ครึ่งคนครึ่งปีศาจ พรานชุ่มช่วยต่อให้จบประโยคเมื่อเห็นท่าทีลังเลของหมอหม่องแน่ละใครเล่าจะกล้าโพลงคำถามแทงใจดำเช่นนี้ใส่คนอื่นได้นอกจากพวกไม่รู้กาลเทศะหรือคำว่าสมควรหรือไม่เท่านั้น จ้าขอโทษเถอะจ้าที่ฉันละลาบละล้วงเกินไปไม่หรอกมันก็ไม่ได้ใช่ความลับที่จะต้องปิดบังอะไรนี่นะ ใครๆเขาก็รู้กันอยู่แล้ว พรานชุ่มว่านั่นทำให้สีหน้าของหมอหม่องบ่งบอกถึงความโล่งใจขึ้นมาพอสมควร ทิ้งช่วงครู่ใหญ่จอมพรานแห่งบ้านสางจึงเริ่มเล่าความเป็นมาของฉายาเจ้าป่าและครึ่งคนครึ่งปีศาจให้ฟัง ย้อนกลับไปราวๆ30 กว่าปีก่อน เวลานั้นพรานชุ่มเป็นเพียงพรานฝึกหัด ตามธรรมเนียมดั้งเดิมของบ้านสางที่เป็นมาแต่โบราณโบราณ ครูพานผู้ฝึกสอนทุกอย่างให้คือพ่อบังเกิดเกล้านามว่าพรานชวน แม้จะไม่ใช่จอมพรานอันเป็นที่หนึ่งแต่ฝีมือก็เรียกได้ว่าไม่เป็นรองใครพรานชุ่มในวัย15 ปีฝีมือการยิงปืนก็เพียงดาดดาดการติดรอยแกะรอยก็ไม่ได้ล้ำหน้ากว่าเด็กวัยเดียวกันหรือลูกของพรานคนอื่นๆที่บรรดาพ่อๆต่างก็ฝึกให้เก่งกาจเอาตัวรอดได้เพื่อรับช่วงต่อ ทว่าความกล้าห้าวบ้าบินพรานชุ่มมีมากกว่าคนอื่นๆแม้แต่กับพรานรุ่นใหญ่ยังต้องยอมให้เลยทีเดียว วิธีสอนลูกชายของพรานชวนค่อนไปทางชี้โพรงอ้อมๆเสียส่วนใหญ่ สัตว์ตัวแรกที่ล่าได้ก็คือหมูโทนซึ่งขึ้นชื่อว่าดุดันไม่เกรงใจใคร พรานชวนชี้ให้ลูกชายดูรอยสังเกตความเก่าใหม่ขนาดแล้วจึงสั่งสอนการแกะการตามรอยต่อไป สอนว่าทุกครั้งต้องพยายามพาตัวเองให้อยู่ใต้ลมเสมอเพื่อกลบกลิ่นไม่ให้สัตว์ที่เราตามอยู่กระสาแล้วเตลิดหนีไป ครั้งนั้นที่ว่าเป็นครั้งแรกพรานชวนและพรานชุ่มสองพ่อลูกตามรอยไปจนถึงปรักตมที่หมูโทนตัวนั้นนอนเกลือกกลิ้งเล่นอยู่ ทั้งคู่ใช้ตะเคียนใหญ่เป็นที่กำบังรอเวลาและโอกาสสังหารหมูใหญ่เคราะห์ร้ายตัวนั้น ทว่านอกจากไอ้โทนเขี้ยวงงที่นอนเกลือกกลิ้งปลักโคลนด้วยอาการสบายอารมณ์แล้วพรานชุ่มยังสังเกตเห็นอย่างอื่นด้วย เขาไม่ได้จับจ้องไอ้โทนแต่เป็นสิ่งใหม่ที่ดูดึงดูดใจยิ่งกว่ามันอยู่ในเงาทึบของกอหวายฝั่งตรงข้าม ทั้งมันและพรานชุ่มต่างก็จดจ้องกันเขม็ง และโดยที่พรานชุ่มไม่ทันรู้ตัวพ่อของตนกระเถิบถอยหลังจากจุดซุ่มช้าๆด้วยอาการเงียบเชียบไร้ซุ้มเสียงได้ระยะก็ระเบิดกระสุนใส่จนทั้งหมูทั้งลูกชายสะดุ้งวาบ กลุ่มกระสุนเจาะเข้าที่ขาหน้าของมันจนหักทว่าเรื่องสิ้นฤทธิ์นั้นยังไม่ถึงขั้น และทันทีนั้นเมื่อมันหันมาเห็นพรานชุ่มยืนตะลึงตาค้างก็เข้าใจว่าไอ้ขี้ก้างคนนี้นี่แหละที่ยิงกูไม่พูดพร่ำทำเพลงหมูป่าสามขาเขี้ยวงงพุ่งเข้าหาด้วยความรวดเร็ว โคนตะเคียนแตกกระจายทั้งเนื้อทั้งเปลือกแหว่งหายไปเกือบครึ่งฝ่ามือพรานชุ่มกระโดดถอยหลังด้วยอาการหวาดกลัวจนขี้ขึ้นสมองตอนมองอยู่ไกลๆก็ว่าตัวใหญ่แล้ว นี่ยังใกล้ขนาดที่ลมหายใจร้อนๆมันสัมผัสกายยิ่งไม่ต้อง จะเรียกว่าเห็นมันตัวเท่าช้างเลยก็ไม่ผิดนัก เลี้ยวมองหาพรานชวนผู้เป็นพ่อก็ไร้วี่แวว นี่ตนถูกทิ้งไว้คนเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไอ้ชุ่มปืนมึงมีไว้ทำไมวะยิงมันสิยิงมันก่อนที่มันจะเล่นงานมึงจนไส้แตก อนิจจาความรักใคร่เอ็นดูที่พ่อบ้านนี้แสดงต่อลูกช่างผิดแผกแหวกธรรมเนียม ตนยิงใส่จนหมูเจ็บเต็มไปด้วยโทสะเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้เอาความปลอดภัยไว้ก่อนปล่อยให้ลูกเผชิญหน้ากับความตายและเรียนรู้ที่จะเอาชีวิตรอดให้ได้ด้วยตนเอง พ่อพ่อช่วยฉันที หาทางรอดเอาเองสิวะมึงเป็นลูกพรานต่อไปภายหน้ามึงก็จะต้องเป็นพรานหาทางรอดตายหาทางจัดการมันให้ได้ สิ้นเสียงประกาศสิทธิ์ของพ่อก็ต่อด้วยเสียงหมูใหญ่ที่เวลานี้หมายเอาชีวิตพรานชุ่มอย่างไม่ต้องสงสัย หันไปก็เป็นเวลาเดียวกับที่มันควบเข้ามาเป็นอีกครั้งที่พรานชุ่มรอดตายได้แบบหวุดหวิดโดยการกระโดดโหนกิ่งตะเคียนที่ทะลึ่งโผล่แผ่กิ่งก้านอยู่เสียต่ำแสนต่ำแต่ก็สูงพอจะให้รอดจากการถูกหวดถูกกัดได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด ทว่ามันก็เท่านั้น เปาะโครม ดังนรกชังหรือสวรรค์แกล้ง ตัวพรานชุ่มว่าผอมแห้งแล้วแต่กิ่งตะเคียนกลับเล็กแกร่งกว่ามันรับน้ำหนักเด็กอายุ15ไม่ไหว หักจากลำต้นร่วงโครมทั้งคนทั้งไม้กองอยู่ตรงนั้นเอง หมูโทนเจ้ากรรมเบนหัวกลับได้รวดเร็วปานมีคนสั่งพรานชวนนั่งบนกิ่งคอนมองดูเหตุการณ์ด้วยใจระทึกวาระสุดท้ายจะเกิดขึ้นแก่ใคร ลูกชายตัวเองหรือหมูโทนหากเป็นอย่างแรกแน่นอนว่าตนจะไม่ปล่อยฆาตกรเอาไว้แน่และคงไม่ให้อภัยตัวเองไปตลอดชีวิต แต่หากเป็นอย่างหลังพรานชุ่มสามารถหักเอาชัยสังหารหมูทนได้ ต่อแต่นี้ไม่ว่าจะเจอสัตว์ร้ายใดๆพรานชุ่มก็จะไม่กลายเป็นพรานรองบอลตื่นกลัวให้ถูกไล่ฆ่าเอาอีกเป็นแน่ ความตายห่อตะบึงเข้ามาใกล้ทุกทีทุกที ในห้วงนั้นราวกับเวลาถูกหยุดให้เชื่องช้าลง ภาพรอบกายไม่ว่าจะเป็นใบไม้ลมหายใจที่พ่นออกมาพร้อมน้ำมูกน้ำลายของหมูทนสาดเป็นละอองฝอยจนสามารถเห็นเด่นชัดฝุ่นดินจากกีบตีนที่ตะกุยลอยคว้างเนิบช้าราวกับทุกอย่างเป็นใจให้พรานชุ่มมีโอกาสได้ตอบโต้ตวัดปืนแก๊ปยัดลูกโดดของตนเองขึ้นยันบาเล็งในเสี้ยววิแล้วลั่นเปรี้ยง ภาพในมโนสติคือหมูโทนข้างหน้าสะดุ้งวาบสุดหวบถลายไถเถือกตามแรงวิ่งแล้วสิ้นใจอยู่แทบเท้าทว่าความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นพรานชุ่มเห็นกับตาว่าลูกตะกัวฉลับจากหน้าผากของมันพุ่งไปอีกทาง ผิวหนังส่วนหน้าผากเพียงแค่ถลอกนิดหน่อยเท่านั้น และมันยังคงควบเข้ามาไม่ยอมหยุดไอ้ชุ่ม เสียงตะโกนของพรานชวนผู้เป็นพ่อหาได้ทะลวงผ่านโสตประสาทสั่งการให้สมองรับรู้เสียแล้วเวลานั้นในหัวพรานชุ่มมีเพียงคำว่าตายตายตาย แต่ไม่ใช่ของตนมันเป็นของไอ้หมูโทนจอมอึดตัวนั้น เพียงเสี้ยวฝ่ามือก่อนที่เขี้ยวของไอ้งงสามขาจะจิกขวิดเอาสีข้างของพรานชุ่มจนไส้ไหลเขาดีดตัวพึ่งเอี่ยวหลบพร้อมสลับท่าจับปืนจากเตรียมยิงเป็นเตรียมฟาด การจะยัดทั้งกระสุนและดินดำแล้วยังต้องตำให้พร้อมยิงเวลามันน้อยเกินไปหมูโทนพลาดเป้าก็เบนหัวกลับมาอีกซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พรานชุ่มเหวี่ยงปืนฟาดขึ้นเป็นมุมเสยเสียงผัวดังสนั่นปืนหักแตกเป็นเสียงเสียงพร้อมกับที่ไอ้เขี้ยวโงงมีอันเซถลาเอียงวูบมึงตาย พรานชุ่มคำรามลั่นมนุษย์เราเมื่อเลือดเข้าตาย่อมไม่เกี่ยงวิธีการทำอย่างไรก็ได้ให้ตนรอดตายเป็นพอปืนแก๊ปประจำกายซึ่งเวลานั้นเหลือเพียงเหลาปืนและส่วนกลไก ไม้ที่เป็นด้ามแตกหลุดหายไปแล้ว เงื้อขึ้นสุดแขนกระหน่ำฟาดลงสุดแรงลงที่หัวไอ้โทนเขี้ยวงงนับครั้งไม่ถ้วน เอาจนมันสุดกะโหลกหน้าผากลากยาวไปจนถึงดั้งจมูกแตกและเลือดอาบขาหลังสั่นระริก พรานชวนเร่งปีนลงมาจากต้นไม้ปรีเข้ามาดูลูกชายหัวแก้วหัวแหวนว่าปลอดภัยดีไหมทว่าพรานชุ่มสติหลุดไปเสียแล้วสะบัดมือพ่อตนเสียอีกฝ่ายหงายท้องชักมีดพรานออกมาคร่อมร่างไอ้โทนเขี้ยวงงแล้วกดปลายแหลมเข้าไปช้าๆไอ้โทนร้องอีดอีดเพราะยังไม่ทันได้สิ้นใจเมื่อครู่เพียงแต่มึนเพราะกะโหลกแตกซ้ำถูกกระหน่ำฟาดจนหลบไม่ทัน มันพยายามดิ้นพยายามสะบัดแต่ไม่อาจหลุดจากพันธนาการซึ่งเป็นเพียงท่อนแขนเล็กๆของพรานชุ่มได้ มันยิ่งดิ้นเขายิ่งกดกดลงไปเรื่อยๆ พอมีดจมลงไปได้ครึ่งใบก็บิดข้อมือหมุนคมเปิดจนแผลกว้างเลือดสดๆทะลักไหลออกมาดังท่อรั่ว พรานชุ่มกระทำการสังหารโหดไอ้โทนเขี้ยวงงด้วยวิธีสุดจะเลือดเย็นกดขวานเสียงร้องอีดอีดของมันแผ่วเบาและอ่อนแรงลงทุกขณะที่สุดทุกอย่างก็หยุดไป มันตายแล้วตายด้วยน้ำมือของพรานฝึกหัดอายุ15ที่ฆ่ามันด้วยมีดเล่มเดียวกับปืนที่เหลือเพียงซาก ไอ้ชุ่มเป็นไงบ้างลูกเงียบไม่มีคำตอบใดๆเล็ดลอดออกมาจากปากลูกชายยิ่งสายตาเย็นชาที่จับจ้องใบหน้าพ่อตัวเองยิ่งทำให้พรานชวนเสียวสันหลังมือขวาเอี้ยวไปกำด้ามค้อนลูกซองสั้นบรรจุกระสุนอาคม ยามนี้แม้ตรงหน้าจะเห็นว่าเป็นลูกชายทว่าพรานชวนกลับหวั่นใจว่าข้างในไม่ใช่เสียแล้วกระมัง พูดผีปีศาจตนใดคงสิงสู่ให้จิตอำมหิตวิปลาสไปแล้ว และหากเป็นเช่นนั้นคงต้องกำราบด้วยกระสุนอาคมแม้พรานชุ่มจะพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยก็ตาม มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เตรียมขันห้างกันเถอะพ่อคืนนี้เราจะล่าไอ้ลาย ไอ้ลายไอ้ลายที่ไหนมี ไม่ใช่แค่เราที่ตามรอยไอ้โทนมาไอ้ลายเองก็ด้วยฉันสังเกตเห็นมันหมอบอยู่หลังกอหวายฟากโน้น พลานชุ่มบอกเสียงเรียบชี้ไปยังตำแหน่งที่เสือโคร่งใหญ่เคยหมอบอยู่ก่อนจะเบนหน้ากลับมาพูดกับบิดาด้วยอาการเรียบเฉยไร้อารมณ์ มันอยู่ที่นั่น จ้องฉันตาเป็นมัน ก่อนที่พ่อจะยิงไอ้โทนจนป่าแตกแล้วก็ทิ้งฉันไว้ให้จนเกือบตาย พลานชวนมีอันสะอึกลำคอตีบตันบิดมวนในท้องเมื่อได้ยินแบบนั้นสมควรแล้วที่ลูกชายจะโกรธเขาแต่ข่าวที่ว่าเมื่อครู่ที่ผ่านมามีเสือโคร่งซุ่มดูทั้งพวกตนและไอ้โทนอยู่ก่อนแล้ว มันทำให้หายใจไม่ทั่วท้อง พรานชวนสุดจะคัดค้านอันใดได้เวลาที่เหลืออยู่มากกว่าครึ่งค่อนวันการจะขัดห้างไม่ใช่ปัญหาต้นไม้ต้นตอกใหญ่ๆขาคบสูงเองก็มีถมถืดให้เลือกเอาตามใจชอบ แต่สิ่งที่พรานชวนเป็นกังวลคือสภาพจิตใจของลูกชายในยามนี้มากกว่า จากที่เคยเห็นเป็นคนร่าเริงพูดเป็นต่อยหอยยิ้มง่ายนับตั้งแต่จัดการไอ้โทนเขี้ยวงงได้พรานชุ่มก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ไม่พูดจาถามคำตอบคำบางครั้งถามไปก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆด้วยซ้ำ ใจหนึ่งพรานชวนคิดว่าคงเป็นเพราะขวัญกระเจิงจิตเตลิดพรานชุ่มยังอยู่ในภาวะตกใจแต่กระทั่งค่ำมืดปีนขึ้นมานั่งบนห้างกันสองคนพ่อลูกพรานชุ่มก็ยังเหมือนเดิมนิ่งเงียบนั่งเป็นใบ้จนผู้เป็นพ่อเผลอนึกปั่นใจกลัวลูกตัวเองอยู่บ่อยครั้ง ล่วงเข้ายามดึกสงัดป่าทั้งป่าเงียบสนิทแสงจันทร์นวลลอยล่องขึ้นสาดส่องตรงกลางหัวยังผลให้ทั่วอาณาบริเวณสามารถมองเห็นได้ชัดถนัดตา โดยไม่ต้องพึ่งแสงไฟใดๆซากไอ้โทนนอนจมกองเลือดอยู่ที่เดิมตรงโคนตะเคียน พรานชวนกระสับกระส่ายอยู่ไม่สุขด้วยว่าบรรยากาศเช่นนี้พรานเขารู้กันดีว่าป่ากำลังตื่น ที่ว่าป่าตื่นนั้นหมายถึงสัตว์หากินกลางคืนทั้งน้อยใหญ่หากินบนคาคบไม้หรือบนพื้นพากันตื่นเตลิดหนีหายเพราะสัมผัสถึงตบะของนักล่าอันแข็งแกร่งและน่ากลัวได้ ต่างว่าเป็นเสือเป็นช้างสัตว์เล็กอย่างเม่นหรือกระจงคงไม่หนีเพราะอย่างไรเสียน้อยนักที่มันจะตกเป็นเหยื่อ หากแต่ที่เป็นเช่นนี้เพราะนักล่าที่ว่าไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแต่มันเป็นสัตว์ที่ถูกสิงสู่โดยอาถรรพ์มันร้ายจนสามารถข่มให้ป่าตื่นได้ ในสมองของพรานชวนมีอยู่เพียงไม่กี่อย่าง และไอ้ไม่กี่อย่างนั้นสิ่งที่ใกล้เคียงมากที่สุดเห็นจะไม่พ้นสมิง แสกแสก เสียงย่ำเท้าลุยป่าฝ่าความมืดแว่วมาจากทิศฝั่งตรงข้ามซึ่งก็คือดงหวายที่พรานชุ่มชี้ให้ดูว่าเสือใหญ่เคยหมอบอยู่ แต่แล้วเมื่อเจ้าของฝีเท้าโผล่พ้นเงาไม้ที่แสงจันทร์มิอาจส่องผ่านทั้งคู่มีอันนิ่งงันปานเสาหิน เบื้องล่างไม่ใช่เสือไม่ใช่สางไม่ใช่ช้างไม่ใช่สัตว์ป่าใดๆแต่เป็นคนและยังเป็นคนที่ทั้งคู่รู้จักดีอีกด้วยจันแรม แม่หรือ สองพ่อลูกครางเครือขึ้นพร้อมกัน คนด้านล่างที่ยืนอวดโฉมอาบแสงจันทร์ชัดเจนว่าเป็นนางจันแรมแม่ของพรานชุ่ม นางแหงนหน้าขึ้นมาราวกับรู้ว่าสองพ่อลูกขัดห้างซุ่มอยู่ตรงไหน หนำซ้ำยังยิ้มอ่อนกวักมือเรียกย้อยๆเอ่ยเสียงเย็นเยือก
ลงมาเถอะพี่ชวน เจ้าชุ่ม กลับบ้านกันเถอะ ออกมาตั้งแต่เช้ามืดจนป่านนี้ยังไม่ยอมกลับ ฉันเป็นห่วงจึงมาตาม
แน่แล้ว ไม่ใช่ข้างล่างนั่นไม่ใช่นางจันแรมเมียตนแน่ๆพรานชวนครวญในใจมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ผู้หญิงคนเดียวจะมาเดินท่อมๆกลางป่าโดยที่เสื้อผ้าไม่มีสกปรก ซ้ำยังมาถูกที่รู้ดีอีกต่างหากว่าตนกับลูกอยู่จุดไหน ที่สำคัญทิศทางที่นางเดินมานั้นเป็นดงหวายถัดออกไปเพียงสองเส้นเศษก็เป็นเหวลึกแล้วนางจันแรมจะมาจากจุดนั้นได้อย่างไร
ลงมาสิ อย่ามัวชักช้า นี่ไม่ห่วงฉันกันบ้างหรือ
อย่ามาตอแหลพรานชวนตวาดกลับคนด้านล่างสีหน้าไม่เปลี่ยนเมียกูไม่มีทางมาที่นี่ถูกหัวเด็ดตีนขาดยังไงมันก็ไม่เข้าป่ามาไกลถึงเพียงนี้มึงไม่ใช่จันแรม
ก็เพราะฉันเป็นห่วงพี่ เป็นห่วงลูก จึงได้ตามมายังไงเล่า ลงมาเถอะจ้า ลงมาแล้วก็กลับบ้านกันเถอะ ดึกดื่นขนาดนี้ เร่งเดินเอาหน่อยคงไปถึงก่อนเช้ามืดได้ ฉันรู้จักทางลัด
นั่นละยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่เลย <laughs> จันแรมมันไม่ใช่คนบ้านนี้ป่าโปร่งรอบหมู่บ้านเท่านั้นแหละที่มันจะรู้ทะลุปุโปร่ง ที่นี่มันไม่เคยมา พร้อมกันนั้นพรานชวนยกปืนขึ้นผ่านท้ายยันบ่าสู้หน้าจะไปยังกลางอกเมียจำแลงเตรียมเหนี่ยวไก จันแรมด้านล่างยังคงยิ้มละไมสีหน้าไม่เปลี่ยนวาดแขนชี้มาทางพรานชุ่มที่เอาแต่นั่งนิ่งตาเบิกค้างพูดไม่ออก
ชุ่มเอ๋ย จะไม่เตือนพ่อเขาหน่อยเลยลูก ว่าบนห้างน่ะ มีงู
เท่านั้นเองสองพ่อลูกเหลียวสบตากันพร้อมๆกับที่มุมหางตาด้านหนึ่งมีเสียงฟ่อไม่ต้องคิดนานเสียงนี้เป็นเสียงขู่ของงูเห่าแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงณมุมห้างต้นเสียงงูเห่าตัวเขื่องดำเมื่อมแผ่แม่เบี้ยเตรียมฉกได้ทุกเวลาโอ้ ยพรานชุ่มสติแตกถอยกรูดพร้อมกระชากมีดพานออกมาจากฝักเงื้อขึ้นสุดแขนหมายจะฟันฉับให้งูเห่าแดดิ้นพรานชวนรู้แน่ว่าเป็นมาอย่างไรงูตัวนั้นไม่มีจริงมันเป็นมายาของสมิงจำแลงด้านล่างร้องห้ามลูกชายเสียงหลงไอ้ชุ่มอย่า ฉับ อนิจจามันช้าไป คมมีดสับฉับเข้าที่คองูเห่าและชั่วพริบตานั้นมันกลับกลายเป็นเถาวัลย์ป่าที่มัดลูกห้าง ต่อมาก็คืออาการเอียงวูบห้างพังคลืนทั้งคนทั้งไม้ร่วงลงสู่พื้นโครมสนั่น โอ้ย พรานชวนใจหายวาบเมื่อได้ยินเสียงลูกชายร้องด้วยความเจ็บปวดหันไปมองภาพที่เห็นเล่นเอาใจสลาย ร่างผอมเกร็งของพรานชุ่มคอหักพับห้อย ถูกเสือโคร่งใหญ่คาบเอาไว้ จากแขนขาอ่อนเปลี่ยนเป็นเรี่ยพื้นบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าชีวิตหาไม่มีแล้ว ไม่นะ ไอ้ชุ่มไอ้ชุ่มลูกพ่อ ได้แต่ร้องเรียกแต่ไม่อาจช่วยเหลือได้ความสูงที่ร่วงลงมายังผลให้ขาหักทั้งสองข้างปืนหรือก็กระเด็นไปไกลเกินกว่าจะเอื้อมถึงพรานชวนร้องไห้ปริมขาดใจตะโกนเรียกลูกจนสุดเสียงกระทั่งเสือโคร่งใหญ่คาบร่างไร้วิญญาณของพรานชุ่มหายไปกับความมืด ไอ้ชุ่ม ไอ้ชุ่มลูกพ่อไม่ นะ ไอ้ชุ่ม เสียงรำไห้ของผู้เป็นพ่อก้องสะท้อนไปทั้งไพรพนายามราตรี ช่างน่าสังเวชใจยิ่งนัก ดวงตะวันโผล่พ้นยอดไม้เป็นสัญญาณบ่งบอกของวันใหม่พรานชวนนั่งหมดอาลัยตายอยากพิงโคนต้นไม้หัวใจห่อเหี่ยวคิดถึงแต่เรื่องของลูกชาย ภาพตั้งแต่ยามเป็นเด็กตัวแดงๆและค่อยๆเติบใหญ่ใช้วนซ้ำๆให้ร้องไห้จนตาช้ำน้ำตาไม่มีจะไหล ยิ่งภาพสุดท้ายคือความตายอันน่าสังเวชมันยิ่งบีบคั้นอารมณ์ให้เจ็บปวดเกินกว่าจะทนอยู่ไหว เพราะ พรานชวนสะดุ้งวาบเสียงนั้นเป็นเสียงของพรานชุ่มลูกชายไม่ผิดแน่ นี่เขาใกล้บ้าแล้วกระมังถึงแว่วเสียงลูกชายแบบนี้พ่อกลับบ้านแล้วกันเถอะฉันไม่เป็นอะไรแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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  หูฝาดประสาทหลอนมันเป็นเสียงของลูกชายตนจริงๆและยังได้รับการยืนยันให้ชัดเจนขึ้นไปอีกด้วยการที่พรานชุ่มเข้ามาสอดแขนประคองพร้อมเขย่าตัว ชมลูกพ่อนี่มึงยังไม่ตายหรือ ตายแล้ว ลูกชายของเจ้าน่ะตายไปแล้ว หากแต่ข้าช่วยเอาไว้ให้ชีวิตใหม่แก่มัน ต่อแต่นี้ลูกชายของเจ้าไม่ใช่ของเจ้าเพียงผู้เดียวมันยังเป็นของข้าด้วย พรานชุ่มหันไปมองตามต้นเสียงผู้พูดเป็นฤาษีชีไพรตนหนึ่งยืนมองสองพ่อลูกด้วยสายตาเปี่ยมล้นไปด้วยกรุณายิ่ง ท่านเป็นใคร แล้วที่ว่าชีวิตของไอ้ชุ่มเป็นของท่านหมายความว่ายังไง ข้าก็เป็นผู้ที่พวกเจ้ากราบไหว้ทุกครั้งเมื่อต้องการให้คุ้มครองยามเข้าป่า ผู้ที่ถูกเรียกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาผู้ดูแลพื้นป่าแถบนี้ ผู้ที่พวกเจ้าเคารพมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าอย่างไรเล่า สางพญา และนับแต่นั้นพรานชุ่มจึงได้ชื่อว่าเป็นลูกชายของเจ้าป่าเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจเป็นเจ้าของผืนป่าที่คอยปกปักรักษาทั้งสัตว์และคนจากโพยภัยพยันตรายภายนอกในฐานะเจ้าป่าในร่างมนุษย์ โปรดติดตามตอนต่อไป